สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่สู่ผู้สู่คนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเลขมีที่มากันต่อเนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 20 ตุลา 2568 เบิ่งผลมื้อวันศุกร์ที่ 17 พี่น้อง เลขมันออก 509 ล่าง 35 เลขมีที่มาเข้าแต่เลขวิ่งพี่น้อง เลขวิ่งเข้าเก้า เข้าตัวเน้น เข้าตัวเด่นอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้อง จับคู่ไม่เข้า เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่ อ่ะ มาตามกันต่อมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง วันจันทร์ที่ 20 วิ่งบนล่างเด้อ 7 1 เน้น7เน้น7ได้พี่น้องเด้อ 70 72พี่น้องมัก71ก็จัดได้เด้อ มานำกันได้ 73 74 75 12 13 16 18ส่วนเลขสามตัวพี่น้อง 8 7 3 9 7 5 ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง เพิ่นเน้นติด 7 หมด คือจั่งงวดบางหนึ่ง งวดบางหนึ่งก็เน้นติด 9 นี่ 73 75 นี่ อ่ะ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา ลาวพัฒนาเลขมีที่มาวันจันทร์ที่ 20 มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 1 เพิ่นเน้น 7 ส่วนจับคู่นี่ก็แม่น 70 72 73 74 75 12 13 16 18 เพิ่นเน้น 73 แล้วก็ 75 บนล่างไปกลับเด้อพี่น้อง ส่วนเลขสามตัวนี่ 873 แล้ว 975 เอาแคปหน้าจอครับผม สามารถกระจัดตะขัดกระพานพี่น้องนะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม เอาโชคหมานกันพี่น้องมื้อแลงนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม